สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla ที วี ด้วยนะครับผมต้องบอกเลยว่าวันนี้มีของใหม่มานะครับผมกิจกรรม Top Up นะครับผมสำหรับน้องๆที่ชื่นชอบทางด้านของ บี ที เอส นะครับผมเป็นท่าทางระดับสีม่วงนะครับบอกได้เลยว่าโคตรเท่โคตรกวนเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลย ถ้าเกิดพร้อมแล้วก็อย่าลืมฝากกด like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมอ่าวันนี้ก็เป็นแบบคือจะบอกว่าแบบเออท่ามันเท่อยู่นะเออถ้าเกิดใครรู้ก็โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาลุยกันดีกว่านะครับผมแล้วก็สำหรับกิจกรรมทางด้าน บี ที เอส นะเหลือเหลือแปดวันสุดท้ายนะครับผมแต่คือพี่ทำคลิปตอนคืนเนาะมันยังไม่ตีสี่มันก็ขึ้นเก้าวันนะครับผมอ่าพี่ได้สองชุดนี้นะครับผมถ้าเกิดใครได้หินผลึกอีกอันหนึ่งก็จะได้อ่าเลือกชุดนะครับผมแต่พี่อยากได้ชุดสีเขียวแต่ดีที่ ไอ ดี ลองมันได้ชุดสีเขียวไปนะครับผมแล้วก็ชุดกุมารสีทองนี้นะครับผมอ่าแล้วก็ชุดสีม่วงนะครับผมนี่เลยประมาณนี้เลยอ่าแล้วก็สำหรับคนที่อยากได้ชุดที่สองนะสำหรับสายฟรีจะได้หนึ่งชุดนะครับผมแล้วก็เกิดคือมันเกี่ยวกับการ top up นะครับผมก็คือสำหรับคนที่มีเพชรนะครับผมแล้วมาหมุนนะครับหมุนแล้วได้หนึ่งเพชรหรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ซื้อทางด้านของผลึกคริสตัล บี ที เอส นะครับผมตรงนี้เลยนะครับผมถือว่าดีเลยก็เอาไปแลกชุดฟรีๆนะครับผมทางด้านของ บี ที เอส นะคือเอาประมาณ เก้าสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหนึ่ง หนึ่งเพชรเนี่ยเอาเลยนะครับผมและกิจกรรม top up นะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่ได้เติมนะครับจะได้คูณสองได้ pin ตัวนี้แล้วก็ท่าทางนะครับผมและสำหรับคนที่ไม่มีเพชรนะพี่ขอแนะนำแอปแอปนี้เลยนะครับได้บัตร True Money ไปเติมเพชรรับท่าทางแบบนี้ฟรีๆเลยนะครับผมขอแนะนำเลยครับผมหาเงินเติมเกมหาเงินใช้หาเงินเที่ยวขอแนะนำแอปแอปนี้เลยนะครับผม
สำหรับคนที่
Happy Dummy นะครับผมแค่เล่นเกมก็ได้เงินได้บัตร True Money ไปเติมเกมฟรีๆเลยนะครับผมก็ใช้ทางด้านของ coin ในการแลกนะครับกดตรงนี้เลยแต่ก่อนอื่นสำหรับคนที่อยากรู้ว่าแลกยังไงมาดูนี่นะครับผมสำหรับคนที่ดาวน์โหลดนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างให้กดคำว่าเชิญก่อนนะครับผมเชิญปุ๊บมันจะได้ขึ้นมาอย่างนี้นะครับให้ทุกคนกดคำว่าผูกก่อนนะครับผมอ่าผูกตรงนี้นะครับสำหรับคนที่ดาวน์โหลดนะครับผมอ่าลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมอ่าบอกไว้ก่อนอย่าลืมใส่โค้ดตรงนี้นะครับผมถ้าไม่ใส่จะไม่สามารถถอนเงินได้นะครับผมก็เป็นโค้ดของพี่เองจะได้ coin เพิ่มไปด้วยนะครับเพื่อไปแลกบัตร True Money แบบฟรีๆเลยอ่าขอแนะนำเลยเติมเกมฟรีๆเลยนะครับผมอ่าทีนี้เราก็กดเข้ามาตรงนี้นะครับสำหรับคนที่มี coin เยอะแล้วเล่นได้ coin เยอะนะครับกดเข้าไปปุ๊บมันจะเด้งขึ้นมาให้แลกบัตร True Money แบบฟรีๆเลยเลือกเอาครับสามร้อย ห้าร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมอ่ามันก็จะขึ้นโค้ดแบบนี้ขึ้นมานะครับก็เอาตรงนี้ไปเติมเกมได้เลยนะครับผมนี่เลยไปเติมเพชร Free Fire หรือจะเติมคูปอง อาร์ โอ วี หรือจะเติมเป็นบัตร True Money ใช้อย่างอื่นได้เลยขอแนะนำแอปนี้เลยลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างใส่อย่าลืมใส่โค้ดพี่ด้วยนะครับผมรับบัตร True Money แบบฟรีๆเลยอย่าลืมไปดาวน์โหลดกันนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับคนที่ไม่มีเพชรนะครับผมพี่ก็ขอแนะนำเลยนะครับผมก็เชิญเพื่อนเยอะๆนะครับผมสำหรับคนที่สนใจลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างอย่าลืมใส่โค้ดพี่เข้าไปด้วยนะครับผมก็จะได้ coin เพิ่มไปนะครับผมเพื่อเติมเกมแบบฟรีๆเลยนะครับผมท่าทางนี้โอเคเดี๋ยวพี่ทำการ เติมเกมสักแป๊บหนึ่งนะครับผมด้วยบัตร True Money จาก แอปนั้นนะครับผมโอเคนี่เลยเรียบร้อยนะครับผมได้มาแล้วได้พิมพ์เขียวด้วยนะครับผมพิมพ์เขียวยังไม่พอพิมพ์เขียวจะได้ชุดหนึ่งชุดนะครับผมแล้วก็นี่เลยท่าทางนะครับผมดูนี่นี่แจกการ์ดแจกการ์ดดูแจกการ์ดเสร็จแล้วก็นี่เป็นไง โคตรเท่บอกเลยกวนมาก นี่แจกทีแจกทีงอแล้วก็สาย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  ประมาณนี้เลยนะครับผม <coughs> เฮ้ย เรียบร้อยนะครับผมดูแจกแจกแจกการ์ดแจกการ์ด บี ที เอส ทุบ แล้วก็สายสายสายนะครับผมก็ถือว่า เท่ดีนะครับผมก็เก็บไว้นะครับผมเป็นกิจกรรม บี ที เอส เนาะเออก็ไม่มีท่าทางรอบนี้ได้ท่าทางก็ถือว่าโอเคเลย ก็ประมาณนี้เลยนี่เห็นไหมก็สำหรับคนพี่ก็คือเล่นแอปแอปนั้นด้วยนะครับผมก็มีเห็นไหม รับเพชรด้วยนะครับผมอะไรเงี้ยประมาณนี้เยอะแยะมากมายนะครับผมโอเคประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกด like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผมมีอะไรใหม่อ๋อตัวนี้จะเป็นทางด้านของชุดนะครับผมแป๊บนึงนะเนี่ยชุดชุดสี่อ่าสี่จตุรเทพปะไอตัวแรมเพจภาคใหม่นะครับผมปีปีปีที่แล้วนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับแรมเพจจะมาทุกปีนะครับผมอ่า เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับผมสำหรับพิมพ์เขียวเมื่อกี้นี้นะครับผมเอามาแลกชุดตรงนี้นะครับผมเหลืออีกสองวันก็หมดแล้วไวกิ้งยังอยู่เนี่ยไวกิ้งอยู่นานนะเนี่ยแป๊บนึงนะปึ๊บเดี๋ยวขอดูก่อนนะปึ๊บโอเคนี่เลย โอ้สีฟ้าใช้สองพิมพ์นี่นี่นี่สีดำสีดำสวยสวยสวยโอเคทำการแลกเลยนะครับผมสามหินผลึกกับหนึ่งพิมพ์เขียวนะครับผมก็ทำการแลกไปเลยเนาะได้ฟรีๆก็มาแลกตรงนี้นะครับผม ก็ตุ้มเรียบร้อยนะครับผม มันเหมือนเกอิชาเนาะแบบว่า ไอตัวแบบผีผีญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้นะก็ถือว่าโอเคก็ได้ฟรีๆมานะครับผมอ่าได้ฟรีสองต่อเลยนะครับผมต่อไปเดี๋ยวเราไปดูท่าทางกันนะครับผมท่าทางระดับสีม่วงแห่ง บี ที เอส นะครับผมกิจกรรมมันก็ใกล้จะจบแล้วเนาะเหลืออีกห้าวันนะวันที่เก้าก็คือวันนัดรวมพลคนเล่นเกมนะครับผมเดี๋ยวต่อด้วยสงกรานต์เลยนะโอ้โหแล้วก็ต่อด้วย Free Fire World Series อีกนะก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวพี่เอาท่าอะไรออกดีนะเนี่ยโอ้โหท่าก็อลังการเอาท่าชูดอกไม้ออกดีกว่าเนาะ ท่าชูดอกไม้มันคาอยู่กับที่เลยนะครับผมเอาเอาออกเลยเอาออกโอเคไหม นี่เลยแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงเดี๋ยวหาก่อนนะ บี ที เอส บี ที เอส บี ที เอส นี่นี่นี่ นี่นี่แป๊บนึงนะอยู่ไหนเนี่ย บี ที เอส เพิ่งรับมา สดๆร้อนๆเลยนะเนี่ยแป๊บนึงนะครับน้องๆโหท่าทางมันก็เยอะเกินเยอะเยอะอยู่นะเยอะอยู่นะพี่ถือว่าเยอะอยู่นะดูดิ โคตรเยอะดูดิ <laughs> โอเคแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวขอหาก่อนเนาะอ่าเจอแล้ว บี ที เอส นะครับผมตัวนี้เลยนี่เห็นปะ ใส่เข้าไปเลยนะครับผมเปลี่ยนเป็นนี่บูย่าเลยนี่ใส่ใส่แจกการ์ดก่อนนะแจกการ์ดเสร็จแล้วก็ใส่ใส่ใส่นะครับผมโอเคประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวดู นี่แจกการ์ดแจกการ์ดฟึบแล้วก็ใส่ฟึบฟึบฟึบโอเคสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับผมสำหรับคนที่มีเพชรก็ขอแนะนำลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมก็ไปโหลดเชิญเพื่อนได้เยอะนะครับก็จะได้คอยไปแลกบัตร TrueMoney แบบฟรีๆเลย โอเคประมาณนี้เลยนะครับผมเมื่อกี้ได้อะไรมาหนึ่งใบนะตัว diamond หนึ่งใบนะมาสุ่มเล่นดีกว่านะครับผมมันก็ไม่ได้อะไรหรอก คือทำให้ Lucky Royale มันสูงๆเท่านั้นนะครับผมแล้วก็เกริ่นนะครับผมเดี๋ยวพี่ขอเกริ่นว่า ทางด้านของผลิตคริสตัลนะครับผมสำหรับคนที่ไม่มีนะครับผมเดี๋ยวประมาณวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะครับจะทำการเปิดให้เก็บนะครับผมอ่าใครดูถึงนี้ฟังดีๆนะเตรียมตัวให้พร้อมนะครับผมเพราะกิจกรรมสงกรานต์จะแจกทางด้านของผลึกคริสตัลนะครับผมเอามาแลกทางด้านของพวกนี้เลยนี่เยอะแยะมากมายนะบอกเลยนะโคตรเยอะโคตรเยอะดูด้วยเยอะมากดูนี่เห็นไหมมีพี่วีสามอันนะพี่จะแลกชุด ผู้ผู้ชายให้หมดเลยนะครับผมก็เก็บไว้เป็นคอลเลกชันของพี่นะครับผมก็ประมาณนี้เลยและสำหรับทางด้านของกิจกรรม บี ที เอส นะครับผมสำหรับการเช็คอินหรือการอะไรต่างๆนะครับผมหรือใครที่ยังยังอ่าใครที่ยังไม่เล่นอ่าสวป๊อปสวอตหรือมันชื่ออะไรนะป๊อปสวอปอ่าเออประมาณนี้นะครับผมสวอตอะไรเนี่ยก็คือจะได้ลูกซองนะครับผมซึ่งมีคนเปิดได้ถาวรเยอะมากนะเออรวมถึงน้องพี่ด้วยนะเปิดได้ถาวรคือพี่ก็คือไม่ได้มีโอกาสได้นะครับผมเปิดแล้วมันก็เช่าไปตามๆเรื่องของมันนะไม่รู้ว่าเวลเยอะหรือเปล่านะครับผมว่าและไอ้กล่องนี้นะครับผมพี่ก็ไม่ได้ค่อยเล่นเกมเลยจริงๆก็คือช่วงนี้คือแบบเล่นจบหมดแล้วนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของเพนกวินนะ skin เพนกวินแล้วก็โทเค็นตัวนี้นะครับผมถ้าเกิดเล่นวันนี้ประมาณ ก็น่าจะได้กันทุกคนเลยนะกับ skin รถนะครับผมแล้วก็กระเป๋านี้ได้ได้วันที่เก้าเนาะเล่นสิบแมตช์นะครับผม อ่าสวยๆไปเลยแล้วก็วันนี้แหละน่าจะวันที่แปดนะครับผมก็คือชนะสิบเกมนะครับผมได้ไปเลยตัวทั้งหมดนี้เลยนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็อย่าลืมไปทำกันนะครับผมและสำหรับคนที่ยังไม่ได้โทเค็นตัวนี้นะครับผมซึ่งโทเค็นตัวนี้นะครับผมอันไหนขาดสามารถแลกได้นะครับผมดูดีๆไม่ใช่เอาสีนั้นมาแลกนะครับผมก็คือสมมติขาดสีทองอันเดียวเนี่ยก็คือเอาแลกแค่สีทองนะครับผมประมาณนี้ก็ต้องทำทุกช่องให้ครบนะครับผมเราถึงจะได้เนาะก็ประมาณนี้เลยและสำหรับคนที่อยากได้ท่าทางนะครับผมแบบ บี ที เอส แบบพี่นะครับผมก็ไม่มีเพชรเติมก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างนะครับอย่าลืมใส่โค้ดพี่ด้วยนะครับผมก็จะได้คอยเพิ่มไปรับบัตร TrueMoney แบบฟรีๆเลยอย่าลืมไปเติมแล้วดูดิโอ้โหโคตรเท่ประมาณนี้เลยนะครับผมฝากกด like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยเจอคลิปต่อไปครับผม